สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนอ่ะนั่งลงได้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียนสำหรับการบ้านของวันนี้นะคะ ให้เราทุกคนกลับไปเขียนรายรับรายจ่าย เป็นเวลา1ภาคเรียน เพื่อหาข้อบกพร่องทางการใช้เงินของตนเองนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ เก๋เข้าใจไหมลูก
เก๋ เก๋เก๋
เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะ โอเคค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ใครเขามานั่งทำรายรับรายจ่ายกันวะน่าเบื่อว่ะ
วันนี้นะคะครูจะสอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะคะ การเขียนโปรแกรมเราสามารถนำไปสร้าง Application ได้นะคะ วันนี้แต่ว่าครูจะไม่ให้นักเรียนทำก่อนนะคะแค่นักเรียนคิดหัวข้อของการเขียนโปรแกรม
เก๋ วันนี้เป็นไงเนี่ยทำไมซึมจัง และคิดอย่างเนี่ยว่าทำโปรแกรมเกี่ยวกับอะไร เฮ้ยถ้าไม่อยากบอกไม่เป็นไร
เออเด็ก
เฮ้ยเก๋พ่อเรามาแล้วเราไปก่อนนะบ๊ายบาย
เก๋แกแค่นี้
เก๋ไหนครูขอดูหน่อยหนูเขียนโปรแกรมเกี่ยวเรื่องอะไร อ๋อเกี่ยวกับการทำบัญชีเหรอ ชมพู่ล่ะทำโปรแกรมเกี่ยวอะไรคะ
หนูจะทำโปรแกรมเกี่ยวกับการกินค่ะ
อ๋อเหมาะกับเธอดีนะ
พี่ตั๊กพี่ตั๊กโยไหม
เอาวะพรือมัง
ฉันไปทำไรมาวังนี้ยังเบียจังแนะนำฉันมั่งที่
ฉันนั้นทำบัญชีรายรับรายจ่ายจากโปรแกรมที่โลฉันสร้างมาวางนี้ฉันก็เลยเราจะเก็บตังค์มีเงินเก็บ นี่ เอามาเลยนี่โปรแกรมที่โลฉันทำสร้างขึ้นมามันช่วยให้ฉันจ่ายเนี่ยลองเอาไปทำเลยตา
เดี๋ยวฉันก่อยลองทำเลนะ
อืม
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ SML ตีแหก พบกันเป็นประจำทุกวันพุธนะครับเวลา 3 นาฬิกานะครับ
เฮ้เรามาเชียร์นะสู้ๆ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพบกับแขกรับเชิญของเราเลยนะครับน้องเก๋ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณเก๋หรืออาจารย์เก๋เนี่ยมีอะไรจะมานำเสนอให้กับคณะกรรมการของเราครับ
ค่ะวันนี้นะคะเก๋ก็มี Application ค่ะเกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะมาเสนอให้กับคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านค่ะ สำหรับ Application ตัวนี้นะคะเป็น Application เกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะซึ่งการใช้แอปตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้ง่ายเพราะว่าเรามีคู่มือการใช้งานให้อย่างละเอียดนะคะมีข้อแนะนำต่างๆอยู่ในคู่มือเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ Application ตัวนี้ทุกคนสามารถที่จะนำไปใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะว่าเป็นแอปที่อยู่ในมือถือไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณสามารถบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายในชีวิตประจำวันของคุณลงไปในแอปนี้ได้ค่ะ
อะไรคือแรงบันดาลใจหรือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณคิดที่จะทำ Application นี้ขึ้นมาครับ
สำหรับแรงบันดาลใจในการสร้าง Application นี้นะคะก็คือแม่ของเก๋เองค่ะเพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเก๋เห็นแม่ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากพอไปดูเงินในบัญชีของแม่นะคะแทบจะไม่เหลือเลยทำให้ เก๋เนี่ย คิดที่จะแก้ปัญหานี้นะคะพอโตขึ้นมาเก๋ก็เลยอยากที่จะสร้าง Application แล้วก็ Application มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถ ใช้งานในมือถือได้ปัจจุบันเนี่ยทุกคนมีมือถือใช้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีแอปในมือถือเราก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกแล้วก็ใช้ได้ทุกที่ด้วยค่ะ
How does this application benefit the public?
ค่ะสำหรับประโยชน์ต่อชุมชนนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่า Application นี้เนี่ยมันอยู่ในมือถือเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะใช้งานได้
ไหนคุณลองอธิบายผมมาดูสิครับว่า คุณจะทำอย่างไรเนี่ยที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยหันมาใช้ Application นี้ครับ
ค่ะสำหรับการเชิญชวนให้ทุกคนหันมาใช้ Application ตัวนี้นะคะเก๋ก็จะเริ่มจากคนใกล้ตัวของเก๋ค่ะก็คือนักเรียนนักศึกษาที่เก๋ได้สอนนะคะหลังจากนั้นก็จะให้เขาบอกต่อกับเพื่อนๆของเขาพี่ๆน้องๆหรือว่าพ่อแม่ของเขาให้มาลองใช้ Application ตัวนี้ดูแล้วก็อาจจะมีการแชร์ในโซเชียลมีเดียค่ะทำให้ทุกคนเนี่ยจะ รู้จักแอปนี้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แพร่หลายได้อย่างมากขึ้นค่ะ
จากที่คณะกรรมการเนี่ยได้ตัดสินให้แหกทั้ง3ท่านเลย อาจารย์เก๋จะเอาเงินรางวัลไปทำอะไรครับ
ค่ะสำหรับเงินรางวัลนะคะส่วนหนึ่งเก๋ก็จะนำไปใช้ในการพัฒนา Application ตัวนี้นะคะให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็นำไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ค่ะให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงแอปตัวนี้ได้ เยอะขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันพุธหน้านะครับ 3 นาฬิกา สวัสดีครับ